สวัสดีครับ อันนี้ผม เอาสปริงเกอร์มารีวิวเนาะ อันนี้ผมสั่งมาจาก หัวนี้มาจากจีนเป็นสามร้อยหกสิบองศานะก็เพื่อต้องการที่จะเอาความชื้นในสวนนะครับ ก็คือความชื้นสัมพัทธ์นั่นเอง เดี๋ยวมาดูเม็ด เม็ดก็เป็นเม็ดฝอยละเอียดนะครับ ค่อนข้างเป็นฝอยเลยทีเดียววันนี้ เราจะเป็นให้ออกแบบพ่นเข้าหาต้นก็ได้นะโอ้โหอันนี้แต่ว่าจุดประสงค์ก็คือเพื่อต้องการที่จะมาติดตรงกลางเนี่ยครับ ตรงกลางระหว่างร่องเนี่ย เพื่อให้เกิดความชื้นในสวน นี่ก็ไกลนะครับนี่ ก็ถือว่าโอ้ให้แปดเต็มสิบเนาะหัวนี้ อันนี้เราก็หมุน ให้ออก นี่นะครับ นี่พ่นเข้าหาต้น นี่ให้ออกแบบสามร้อยหกสิบก็ได้ แต่ว่าต้องใช้น้ำแรงดันเนาะอันนี้ผมเอาจากปั๊มมาเทสดู นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกแบบหนึ่ง ผมสั่งมาสองแบบเนาะอีกแบบนึงยังไม่ถึงอีกแบบนึงจะทำงานด้วยตัวเองเนาะมันจะ วน อ่ะมันจะวนระบบก็จะวนของเขาเองนะครับคล้ายๆกับหัวบิ๊กกันเนาะ แต่ฝอยอ่ะอีกอันนึงน่าจะเป็นฝอยกว่านะครับแต่ยังไม่ถึงเนาะอันนี้มาจากจีนผมสั่งมาสองสองตัวนะครับ เพื่อที่จะเอาความชื้นในแปลงเนี่ยมาดู นี่นะครับ เนี่ยมันถือว่าฝอยไหมฝอยนะครับฝอยฝอย นี่ให้ดู อ่านี่นะครับ อันนี้ผมเทสให้ดูเนาะ คือเรา ต้องหาพวกนี้นะครับมาจัดการในสวน เพราะว่าช่วงบ่าย ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนถึงบ่ายสามเนี่ยร้อนระอุจริงๆนะครับที่นี่ก็เหมือนกับสวนอื่นนะครับเราก็ต้องหาวิธีการเอา นะครับใครจะ ตีสปริงเกอร์แนบกับต้นขึ้นไปอยู่บนยอดก็ได้นะครับเอาหัวแบบเนี้ยใส่เข้าไป โอเคนะครับอันนี้ก็เป็น วิธีแก้ปัญหาอันนี้ทดลองอยู่ทดลองอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมีอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวมาถ่ายให้ดู ประมาณนี้นะครับ